แต่วันนี้เรามาแอ่วไอ้กาดนัดเนาะวันศุกร์ที่บ้านอรุโณทัยเนาะ อัน ได้มีโอกาสเนาะมาแอ่วตลาดนัดที่บ้านอรุโณทัยเนาะหรือว่าชื่อเดิมเปิ้ลก็คือบ้านหนองอุ๊กเนาะจะมีทุกวันศุกร์นะเจ้า อันนี้เป็นเจ้าบ้านขายของเนาะ ทั่วๆไป มีหลายอย่างเนาะเหมือนตลาดนัดเมืองงายเนาะแต่จะมีของแปลกๆเพราะว่าเป็นของแบบ ชุมชนของอัน ชาว ชาวไทยภูเขาเนาะเพิ่นเอาของมาขายเป็นพวก ผลไม้รากไม้แล้วอาหารพื้นบ้านต่างๆเนาะ บริเวณรอบๆก็จะเป็น แบบขายแบบนั่งที่เนาะ ผลไม้กล้วย เดี๋ยวเราจะเดินซื้อของเนาะ เยอะมาก จะเป็นแบบนั่งขายจีเนาะจากบ้านเพิ่นเอามาจากภูเขาเนาะก็จะมีพวก ผัก สดๆผักหวานป่าผักกูด บะแขว้งบะเขือกล้วยต่างๆ <laughs> โอ้นี่เชอรี่เชอรี่
ดูไหนไหมคะ ชิมได้นะอมเปรี้ยวอมหวาน
ลูกไหนลูกไหนดอย ลูกไหนลูกไหนเนาะ
มีกรอบกรอบ
อันนี้กิโลเท่าไหร่
สามสิบห้าค่ะสามกิโลร้อย
สามสิบห้ากะ อ่าเดี๋ยวสักคำจะมาพอหลายๆที่ก็เนื้อพึ่งมาถึงเนาะ
ค่ะค่ะ
เจ้า อันนี้เป็นดอกกล้วยไม้นี่เป็นเอามาจากป่าเนาะ กล้วยไม้นี่ต่างๆแล้วเป็นเง่าสวยๆหลายพันมากเลย
คืนนั้นเนี่ย
มีบริเวณ
ไหม
เดินรอบๆโอ้ยเป็นตลาดใหญ่มากเลยนะเจ้าโอ้ เยอะมากเลยขายของหลายอย่าง ใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าเมืองไงเยอะเลยเพราะว่าเป็นเหมือน โซนของ หลายชาติพันธุ์เนาะบอกว่าจะเป็น คนจีนยูนาน ที่เปิ้นย้ายอพยพมาอยู่ที่บ้านอรุโณทัยแล้วก็ชาติพันธุ์อื่นๆเช่นลีซูปากายอคนไต แล้วก็ไออย่างแหมเยอะแยะ อาคาเผ่าต่างๆเนาะ มีผลไม้ <laughs> แอปปงแอปเปิลสาลงสาลี่ คนก็เยอะ วันนี้วันศุกร์เนาะก็จะมีเฉพาะวันศุกร์เท่านั้นตลาดนัดนี้ เดี๋ยวเราลองเดินทั่วๆไปกันเนาะ อันนี้โซนผลไม้ ตลาดหมูเนาะหมูนี่คือเป็นหมูพื้นบ้านเปิ้นเลี้ยงเอง ชำแหละเองแล้วก็เอามานั่งขายเองนะเจ้า นี่จะมีเป็น สองสองข้างนี่จะเป็นหมูขายหมูหมดเลย นี่เป็นหมู หลายเจ้าเนาะ เป็นพวกหมูต่างๆ อันนี้เป็นหมูน้ำค้างกะ
伢就来这玩的吗？你该有点。
เนี่ย หมูน้ำค้างกะเนี่ย นี่เป็นไส้อั่ว
นางค้างไส้อั่ว
อ๋อ ไส้อั่วขายเป็นขีดกะ
ขายเป็นขีดขายเป็นโล
อ๋อ ขายเป็นกิโล หมูน้ำค้างนี่กิโลเท่าใด
สี่ร้อยจ้า
เป็นสี่ร้อยเนาะ อ๋อ อันนี้เป็นหมูน้ำค้าง หมูน้ำค้างคือเอาหมักเครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็เอาไปแขวนไว้ตากให้มันแห้งเนาะ ก็จะได้แบบนี้ เจ้า ซื้อเลย อันนี้หมูน้ำค้าง อันนี้ไส้อั่วที่ปัญญาเอง อันนี้ตลาดหมู ตลาดหมูตั้งมาซุ่มใหญ่ซื้อจิ้นหมูเนาะ หมูทั้งหลายเลย นี่เป็นเลี้ยงเอง กลับมาขายกันเองเนาะในวันวันตลาดนัด นี่เป็นโซนไอ้ขนมเส้นขนม เปิ้นฮ้องว่าไอ้ของกินอาหารของคนไทยเนาะ หรือว่าขนมจีนขนมเส้นต่างๆบะหมี่ต่างๆเนาะแบบนี้ก็จะขายที่อีกัน ในมุมนี้ก็ทุกคนก็มานั่งกินกันที่อีเนาะ อย่างอร่อยอร่อย จะเป็นซุ้มเป็นซุ้ม
เลย
นี่เป็นของชาวบ้านเนาะนั่งขายกันตามจุดต่างๆ ก็จะมีพวกเมล็ดถั่วเป็นพวกผักสวนครัวต่างๆเนาะเขาก็จะเอามานั่งขายกันปูเสื่อปูสาดขายกันจะอี้เนาะสองข้าง อันนั้นเป็นขิงเป็นต่างๆเนาะงั้นเราเมงนูนเนี่ยสับปะรดอ๋อผักพื้นบ้านเฮาเออเอากะแล้วไปเจ็ดนั่งขายกันจะอี้เนาะเป็นครัวสวนให้ <laughs> นี่แบบไหนนอนลูกไหน หรือว่าเชอรี่ดอยเชอรี่ดอยเดี๋ยวเขาจะแวะซื้อเนาะเขาชอบกินนะไปโซนผลไม้ผักต่างๆส้มเขียวหวานนี่เป็นพวกผักดองเค็มเนาะต่างๆอาหารข้าวโพดมีลูกไหนเยอะแยะเลย หน้าลูกไหนตอนนี้ ผักเครื่องเทศ เครื่องเทศต่างๆ เครื่องทงเครื่องเทศ ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ลูกไหนลูกไหน โอ้ยน่ากินเราจะโซนเสื้อผ้าของใช้ ของใช้ต่างๆ เหมือนตลาดนัดทั่วๆไปนั่นแหละ เออ
จะเอาอย่างจะเอา
นี่พวกเค้กต่างๆ
ก็สว่าอะไรจะเอาดอกอะไร
ขนมทั้งหมดเลยเป็นพวกเบเกอรี่
เอาไหนอะ
ชิเนาะ มันตามมาซื้อซูชิถึงอรุโณทัยเนาะ ทุกทีนี่ไปซื้อที่อืม
กว้างก็กว้างเนาะ กว้าง
กูเตือนนี่ไปซื้อตลาดเมืองไงเนาะอันนี้นี่เอามาเอว ตลาดหนองอุกตลาดอรุโณทัยก็ตามมาซื้อซูชิ ขนม ในลูกเบา อันนี้เราเลือกซื้อไก่อบนะเจ้าไก่อบสมุนไพรกับไก่อบน้ำผึ้งเนาะ จะเอาตัวนั้นก็ได้ เจ้า
这个大家这些大改变了，有水的话呢，来解决这些问题。人家说做过的不要去听那些，因为他不敢做。
เจ้า ซับเลยก็ได้เจ้า เสริมโปรตีนให้หน่อยเนาะ
这个地方是我们生我们长大的地方，
เสริมโปรตีน
我们要爱护啊！啊，所以的话呢，我们要爱护。
ไอ้เฮาวันนี้เฮากระจายตลาดมาเรียบร้อยเนาะเฮาได้ของอย่างมาเดี๋ยวเฮามาสรุปกันเนาะอันนี้คือเชอรี่ดอยหรือว่าลูกไนท์นะเจ้าเฮาซื้อมา ถุงสามสิบห้าบาทเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็เชอรี่ดอยเหมือนกัน
ก็นั่นก็อุ่นเนาะ
แต่เป็นพันธุ์ใหญ่ พันธุ์ใหญ่ๆเนาะ
อ่า
คนละพันธุ์อันนี้เราก็ซื้อมาเหมือนกันเหมือนกันลูกนี้
โอ้
แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ซื้อ เต้าหู้นะเจ้า
ดีเลยเนาะ
อันนี้เป็นเต้าหู้เนาะ เต้าหู้เป็นก้อนเนาะอันนี้ทำมาจากถั่วเหลืองเนาะเรากินประเภทผลผักผลไม้ต้องซื้อเต้าพวกเต้าหู้เนาะ แล้วก็ มีซื้อไก่ย่าง ไก่ย่างหนึ่งตัว แล้วก็เป็นป่านะเจ้าอันนี้เป็นพวกป่าเนาะป่านี่เขาก็ชอบเนาะป่านี่ถุงถุงละสี่สิบห้าบาท
ดูละสี่บาทเอาทอด
แล้วก็โอ้ คุณยายซื้อพวกหมูเนาะหมูกับ โอเคเดี๋ยวเราได้ของแล้วเป็นพวก แตงกวาบะถั่วต่างๆแล้วขนมพวกเด็กๆเนาะโอเค
ปดปดปด
มืดนี้ยังมองเห็นแสงสว่างซ่อนอยู่ข้างในจงเชื่อมั่นในหัวใจและฝันไกลจะเป็นจริงได้ สู้ชีวิตต่อไปไม่หวั่นไหว ไม่ว่าที่ไหนเราจะไม่ยอม แม้เหนื่อยล้าร่างกายจะยอมทน วันนี้อาจจะล้นแต่อนาคตยังมี ฟ้าครามโลกอยู่ข้างหน้าวันรุ่งมาลูกน้ำตา ก้าว